สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับชายรีวิว EP ที่ 36 หรือ 37 เอาช่างมัน แล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวนั่นก็คือแบบว่าทุกคนเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยหน้าเต็ม คงไม่ได้มารีวิวรองพื้นหรือว่าสกินแคร์แน่นอน แต่วันนี้เราจะมาลองรีวิว ลิปนั่นเอง ซึ่งเป็นลิปไม่ธรรมดานะจ๊ะ เป็นลิปที่ส่งตรงมาจาก จีน ทุกคนก็แบบเฮ้ยมันจะใช้ได้หรอ มันจะแบบเฮ้ยมันจะมีสารเคมีอะไรเปล่า เราก็อยากจะลองดูเนาะด้วยความที่ราคามันถูก แล้วก็มาเป็นเซตนะ ราคาไม่ถึง50 บาท แต่ได้ถึง5สีด้วยกันก็คือตกแท่งละไม่ถึง10 บาทนะจ๊ะ นั่นก็คือตัวนี้เลย Herorange จ้า นั่นก็คือลิปตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ เขาเขียนไว้ว่า Herorange แล้วก็เป็นภาษาจีนเนาะ เราอ่านอะไรไม่ออกเลย เพราะว่าเป็นจีนล้วนเลยยกเว้นแค่ชื่อแค่นั้นเอง แล้วก็เขามันมี5เบอร์ จะเขียนเบอร์ไว้ด้านล่าง 1 2 3 4 5 นะคะ ก็คือแพ็คหนึ่งเนี่ยมี5แท่งนั่นเองนะจ๊ะ ฉันชอบแพ็กเกจแบบนี้มาก ฉันชอบแบบความมินิมอลแบบ คือสีพื้นๆไม่ต้องมีอะไรมาก แล้วก็มีโลโก้น่ารักน่ารักติดอย่างเงี้ย ฉันแพ้อะไรแบบเนี้ยแก มันน่ารักมากนะจ๊ะ แต่ใดๆก็คือกล่องแกะยากมาก ฉันแบบ แกะยากจริง อ่ะขอแกะแป๊บนึง ขอแกะแป๊บนึง แกะมาแล้วนั่นเอง ข้างในก็จะเป็นแท่งสีขาวๆจ้ะมาเริ่มกันที่เบอร์1แล้วกัน ออกยากแกแน่นน้องแน่น ก็คือออกมาแท่งเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ตัวแท่งเขาจะมีรูปหมีเหมือนข้างหน้ากล่องเลย แล้วก็มีสกรีนคำว่า Herorange น้องไม่โฟกัสให้ฉันเลย อ่ะเรามาดู ดมกลิ่น เป็นกลิ่นเหมือน ช็อกโกแลต เป็นกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตนะจ๊ะ ให้ความรู้สึกว่าน่าจะเป็น creamy matte นะ ตัวสี อันนี้ก็จะเป็นสีแบบ แดง แดงเลยนะ แดง เป็นสีแดงสด แดงแบบแดงไม่มีอะไรมากั้น นี่คือสีที่หนึ่งนั่นเอง คือใช่เลยสีเขาแบบ เนื้อเป็นเนื้อนุ่มๆ creamy matte นั่นเองนะ เม็ดสีชัด ชัดเลย แต่ว่าปริมาณลิปเนี่ย น่าจะตกอยู่แท่งแบบมิลกว่าๆมิลลิลิตรอะเนาะ ก็คือมันถูกอะก็เน้น หมดซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันตกแท่งแล้วไม่ถึง10 บาทด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นสีแรกนะจ๊ะสีเบอร์ 01 นั่นเอง ไม่โฟกัส ก็คือสีเบอร์ 01 อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสวอชสี ตั้งแต่ 02 จนถึง 05 ให้ดู ขอตัดภาพไปถึงตอนสวอชเสร็จเลย จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็สวอชเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ก็คือเบอร์ 01 01 02 03 04 แล้วก็ 05 นะจ๊ะ ตัวเบอร์ 01 ก็เป็นแดงสดเนาะ ส่วนตัว 02 ก็จะเป็นชมพู ส่วนตัว 03 จะเป็นนูดส้ม ส่วนตัว 04 เนี่ย ในกล้องมาดูจะแดงๆคล้ายกับตัวนี้ใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นเบอร์กันดี้นะ มันจะออกแดงเข้มออกอมม่วงๆนะ แล้วก็เบอร์สุดท้าย 05 เป็นส้มอิฐ อันนี้จะค่อนข้างตรงกับ ในกล้องนะ ยกเว้นจะตรงกันหมดในกล้องนะ ยกเว้นสีนี้สีเดียวที่มันจะดูแบบ ดูแป้นดูไม่ได้เบอร์กันดี้แต่จริงๆมันคือแบบตัวจริงมันเป็นเบอร์กันดี้นะ มันจะเป็นแดงอมม่วงๆหน่อย เข้มๆหน่อย ซึ่งทุกตัวเป็น นั่นแหละ creamy matte creamy ไม่เชิง matte เป็น creamy เลย นะ เป็น creamy เลย เนี่ยเห็นได้ว่ามันจะเกลี่ยต่ออีกได้ มันเป็นเนื้อนุ่มๆ คืออย่าหวังให้มันติดทนมาก มันแท่งแล้วไม่ถึง10 บาทด้วยซ้ำเราก็แค่แบบอยากลองว่า ลิปจีนที่มันแบบว่าขายเป็นแบบลิปทรงแบบซองบุหรี่ลิปทรงแบบไม่ชีสแล้วก็ลิปแบบทรงนี้ก็คือแบบแต่ละอย่างมันคือแบบ เฮ้ยไม่เกิน50 5แท่ง10แท่งไม่เกิน50อันนี้มันใช้ได้หรอเลยเราเลยจะลองใช้ดูนะ ซึ่งวันนี้เราจะขอทาเบอร์เดียวเดี่ยวๆเลยนะ เพื่อแบบว่า มันจะได้แบบง่ายต่อการ จดจำแล้วก็ง่ายต่อการรีวิวเนาะ เราก็จะทาเบอร์ 02 ซึ่งเป็นสีชมพูนะ เรามาทากันเลยจ้า นี่ก็คือ finish นะจ๊ะ หลังจากทาแล้วก็จะเป็นสีชมพู แต่กล้องอ่ะ กล้องนี่มันจะแบบ เห็นไหม ทำไมสวอตบนหลังมือกับทาบนปากมันไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่สีปากด้วยเนาะ บางคนสีอ่อนมาก ปากพื้นสีอ่อนมาก ไม่ได้ปากคล้ำอะไรมาก มันก็จะตรงกับสีลิปมากนะ บางคนปากพื้นปากสีเข้ม มันก็จะมีการเปลี่ยนสีบ้าง มันก็จะเป็นสีชมพูเข้มขึ้น เกือบจะแดง แต่มันก็โอเคอยู่ได้อยู่ นิ่มปากมากนะ ไม่แห้ง ชุ่ม มอย สัมผัสได้ถึงความ moisture นะ มันคือ creamy matte นะเนาะ ไอ้มัน creamy มันคือ creamy มันก็เลยแบบ ชุ่มชื้นอยู่แล้ว เรื่องมันอบมันขึ้นชื่อเรื่องความแบบชุ่มชื้นอยู่แล้ว สบายปากไม่หนักปากนะ แล้วก็ไม่ตกร่อง กบสีปาก ได้มิด กบสีปากพื้นเก่าได้มิดเลยโอเคเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี่จะถ่ายไปข้างนอก แล้วเราจะมาดูกันว่า ราคาไม่ถึงแท่งละไม่ถึง10 บาทเนี่ย เซตหนึ่งไม่ถึง50เนี่ย เขาจะใช้ได้ดีไหม แล้วก็จะติดทนไหม แล้วก็กินน้ำกินข้าวติดแมสอะไรไหม เดี๋ยวเราจะไปทดสอบข้างนอกกันแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นเรากลับมาเจอกันอีกที แล้วก็มาพูดถึงน้องคนนี้กันนะจ๊ะ Herorange จ้า แค่แพ็กเกจชอบ กลับมาแล้วนะทุกคน เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็น ด้านนอกเนี่ยเขาจะทิ้งสีไว้นะ อันนี้คือ ใส่แมสแล้วก็กินข้าวมา มันก็ติดแมสไปบ้าง แล้วก็ติดหลอดติดช้อนไปบ้างนะ มันก็จะเฟดข้างนอกเนี่ย เห็นได้ชัดเลยแทบไม่เหลือแล้ว แต่ว่าจะเหลือข้างในเนี่ยเห็นไหม มันจะค่อนข้างมีสี นะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนที่ถ่าย footage อะแสงมันเหลือง แล้วเหมือนสีกล้องมันก็เพี้ยนไปเลยอะทำให้แบบทุกอย่างมันดูส้มไปหมด แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูนะ สีชมพู ตอนนี้ก็คือ ง่ายๆก็คือนาง เรื่องความติดทนคือไม่ทนนะ เน้นเติม เน้นกินก็เติม กินเสร็จก็เติม อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเนื้อนุ่มๆ เติมง่ายไม่ตกร่องนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลอง ทาสีอื่นให้ดูด้วย เพราะว่าเมื่อเช้าอะทาไม่ทันจริงๆ เพราะว่าเมื่อเช้าจะไปทำงานสาย วันนี้เราได้ลองเบอร์2ไปแล้ว ซึ่งก็คือสีนี้สวยอยู่นะ ชอบเป็นสีชมพูธรรมชาติแต่ว่าสุภาพทาไปทำงานได้อะไรอย่างนี้ได้ ไปเรียนมหาลัย หรือไปงานสุภาพอะไรเงี้ยพอ ไปได้นะ ซึ่งก็เหลือเบอร์ 1 3 4 5 เนาะ เพราะว่าเราทาเบอร์2ไปแล้ว เดี๋ยวจะลองทาเบอร์ 1 3 4 5 ให้ดูกันนะ แล้วเดี๋ยวทากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดกันต่อว่าน้องคนนี้คุ้มค่ากับการซื้อหรือไม่นะจ๊ะ แล้วก็มาถึงสีสุดท้ายนั่นก็คือสีที่5นั่นเองนะเป็นสีส้มอิฐนะ แต่ว่าเห็นในกล้องเนี่ยมันจะสีชัดกว่าสีจริงหน่อยนะ จริงๆแล้วมันจะออกส้มมากกว่าแดงนะ แต่ดูในกล้องอาจจะ ออกแดงมากกว่าเนาะ สำหรับน้องตัวนี้นะคะ ความติดทนเนี่ย พูดได้เลยว่า ไม่ทน <laughs> น้องอย่าเอาความทนกับน้อง แต่ว่าน้องเนี่ยค่อนข้างนุ่ม นิ่มปาก ทาได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่แตกแห้ง น้องเนี่ยมีความม้อย สำหรับคนที่แบบเขาชอบแบบว่า ปากชุ่มชื่นแต่ไม่ชอบทากลอสอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบ ลุคดูค่อนข้างแมตต์ แต่ว่ามีความดิวอี้ไม่ต้องฉ่ำเท่ากลอสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องก็คือทำได้ดี แล้วก็เติมได้ทั้งวันไม่ตกร่องอย่างที่เห็น ไม่มีความเป็นคราบนะ แล้วก็ไม่มีแบบว่าหนังปากแบบว่าหลุดร่อน เนื่องจากการทาลิปแล้วปากแห้งอะไรเงี้ยไม่มีเลยเนาะ น้องเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้ปากได้ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับน้องตัวนี้แล้วก็มาถึง 5 สีในราคา 45 บาท จากแอปส้มขึ้นรูปให้ดู นิดนึง นะคะ <laughs> ก็คือน้องมาจากแอปส้มในราคา 45 บาท ก็คือค่าตัวน้องเนี่ยแต่ละแท่งเนี่ยไม่ถึง 10 บาทนะจ๊ะ ส่วนความติดทนก็ตามราคานะคะมันก็ไม่ได้ทนมากก็เน้นเติมเอาแล้วกัน มันน้องก็เติมค่อนข้างง่ายก็เติมเอาเนาะ ถ้าให้คะแนนก็จากราคาด้วยสีน้องด้วย น่าจะได้ประมาณ 5-6 ละกันนะสำหรับน้องคนนี้นะคะ Herorange Herorange ชื่อมันก็ไม่เหมาะกับตัวน้องหมีข้างหน้าแบบไม่เหมาะกับความแบบมินิมอลเลยนะคะ Herorange นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติชมด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะว่าอยากให้มาทำอะไรเนาะสำหรับคนที่อยากสนับสนุนบลูเบลนะสนับสนุนค่าน้ำค่าน้ำมันค่ารถหรือค่ารีวิวเครื่องสำอางต่างๆนะคะ donate ได้ที่หมายเลข บัญชีทางด้านล่างนะคะ ขึ้นไว้ให้แล้ว ก็ต้องแบบว่าขอผู้สนับสนุนใจบุญจากคนดูทุกท่านทั้งหลายนะคะโปรดเอ็นดูกระเทยน้อยๆคนนี้ด้วย <laughs> ก็เอายังไงก็กลับมาเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าจะมารีวิวอะไรเนาะแต่ตอนนี้ค่อนข้างติดรีวิวจากแอปส้มแล้วก็ของจากจีนมาก คลิปหน้าก็คิดว่าอาจจะเป็นของจากจีนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ